ถ้า ทางฝ่ายผู้บริหารเขาจะเถียงว่าความคิดของพระพุทธเจ้าเนี่ยอาจจะล้าสมัยไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบริบทของสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปมาก
สิ่งที่น่ากลัวคือคนความคิดของคนความต้องการของคนและไปติดในทิฏฐิความเห็นและความเห็นนั้นเป็นความเห็นที่ไม่เคารพในธรรมะคือมันเป็นเรื่องอากาลิโกมันเป็นเรื่องธรรมที่เป็นสัจจะเป็นความจริงที่ลบล้างกันไม่ได้เลยอากาลิโกคือธรรมที่ไม่เคยเสื่อม และพิสูจน์ได้ และมีคนคิดแบบนี้มากมายและคนคิดแบบนี้ก็ชิบหายไปเยอะแยะมากมายโลกชิบหายเพราะคิดสวนธรรมะตลอดเวลาถ้ามันคิดอย่างถูกต้องว่ามันมีจุดเกิดและจุดดับทุกคนต้องเห็นสองจุดก็เกิดและดับและกระทั่งกลางก็เสื่อมสูญเนี่ยเขาจะคิดถูกต้องเลย อะไรที่เป็นเหตุปัจจัยที่ดีโลกนี้เกิดเพราะที่ดีขึ้นตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมัยการเวลาสัจธรรมความจริงต่างหากและมันเกี่ยวข้องกับทุกคนทุกศาสนา และแม้ไม่มีศาสนาคุณก็ต้องเกี่ยวข้องแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือกฎแห่งกรรมทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์มากเลยแล้วเขาไม่ได้เลือกด้วยว่าคุณเป็นใครหรือคนในฐานะใดและกฎแห่งกรรมเนี่ยจะให้อำนาจอันชอบธรรมเสมอภาคและเที่ยงธรรมกับทุกๆสัตว์เสมอตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่เขาต้องยอมรับก่อน